สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่น map ผีหนึ่งแบบหนึ่งที่ผมนั้นเอ่อมีคนแนะนำมาว่าเฮ้ยพี่ลองเล่นแบบนี้หน่อยสิเป็น map ที่น่ากลัวนะ ก็แบบนี้นะครับเป็นผู้สร้างเดียวกันแบบแบบนี้เลยนะเป็นแบบ นี่เลยนะเป็นแบบอะไรวะเป็นแบบอ่าโรงภาพยนตร์นี่แหละ เป็นผู้สร้างเดียวกันเลยนะ และผมก็มากับคุณเบสนั่นเองสวัสดีครับคุณเบสผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับปาครับ ก็วันนี้นะครับเรามากันแค่สองคนนะครับผมเราก็จะไปโซโล่สองคนนะเออเออโซโล่สองคนไป ไปคุณด้วยไปกันเถอะ อุ้ย
Welcome to your first night of the V I P cruises.
โอ้ ยินดีต้อนรับสู่คืนแรก เอ่อคืนแรกเอ่อ
This cruise is for four days.
ล่องเรือ นี้
I need you to keep guard at night.
ใช้เวลาสี่วัน ฉันต้องการให้ทุกคนนั้นเฝ้ายามกลางคืนนะ โอเคครับผมเรามาเฝ้ายามกันเดี๋ยวนะ
To get started, I need you to turn on all cameras.
เพิ่งเริ่มต้นในการเริ่มต้นของการเปิดกล้องทั้งหมด เปิดกล้อง คุณเบสอ่าเปิดมาก็ได้นะ เปิดกล้อง อ๋อ นี่ไงกล้อง โอเค เปิดเลย คุณเปิดครับคุณเปิดครับโอเคคุณมาจะโอเคโอเคเปิดไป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 หก สามเอาเดี๋ยว แล้วก็เราไปเดี๋ยวเก็บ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  อ่าโอเคนะ อันนี้ไฟ
Great, I need you to check the cameras now.
เรียบร้อย เยี่ยมฉันต้องการให้คุณนะตรวจสอบกล้อง เดี๋ยวนี้ กลับด้านโทษกลับด้าน สวัสดี ตรวจสอบกล้อง ตรวจสอบ พี ซี อันนี้ปะ อ่า ตรวจสอบ โอเค เบียร์หรือเปล่า อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ ฮัลโหลเวิล นั่นอะไรอ่ะ เสียงเหมือน ว่าเปิดมาจากด้านหลังข้างหลังเลยเหรอ ข้างหลังเราต้องไปดูใช่ไหม เราต้องไปดูอีกแล้วไป เราต้องไปดูข้างหลังมันมีอะไร คุณเบสเล่นไม่ได้เล่นอ่ามันติดบั๊กติด barrier ติด barrier เสียดายอ่ะเล่นไม่ได้ไปไปไป โอเค อะไรอ่ะ อุ้ยเชียด อะไรอ่ะ ปลาตาย เก็บปลา หยิบ อะไรกัน อุ้ยปลา อุ้ย ทำไงดีเออเฮ้ยปลามาอยู่บนดาดฟ้าได้ไงดาดฟ้าไหนวะเอาคุณแบทคุณแบทมาดิมาดิช่วยช่วยเอาที่ห้องอะไรวะ เปิดไม่ได้ล็อก โอ้โหห้องแช่กะโหลกไปละเรืออะไรวะ ไปที่ห้องนิรภัยเจ้าหน้าที่ไปเลยไปเลยไปเลย ห้องนิรภัยเจ้าหน้าที่ ต้องรีบวิ่งต้องรีบไปมามามา ต้องไปห้องเจ้าหน้าที่กู้ภัยอันนี้ห้องกัปตันวะเนี่ย รายงานต่อเจ้าหน้าที่อ่ารายงาน เฮ้ย มีปลาตายอยู่บนเรือเรา เราให้อนุญาตให้ตกปลาได้หรือเปล่า เออ
Heck no, that's illegal on these your seas.
ไม่นะ มันผิดกฎนะในทะเลของคุณนะ เออชิบหายละ เออโอ้ เออแปลกดีนะ
Just put it in the freezer and call it a day.
เออเพียงแค่ใส่มันในตู้เย็นและเรียกมันว่าวัน โอเคเอ่อคุณเบสถือปลาขึ้นมาก่อนถือปลาขึ้นมาก่อน เอาปลาหายไปไหนถือปลาก่อนถือปลาถือปลาขึ้นมา โอเคโอเคทุกคนปลาตัวนี้มันชื่อว่าวันนะโอเคนะในคุณปลาคุณปลาตัวนี้มันชื่อว่าวันไปเราขอเอาคุณวันไปเก็บไว้ในตู้เย็นดีกว่า
ซื้อปืนดีกว่าไหมซื้อปืนดีกว่าไหม
ซื้อปืนหรอไม่มี Robux นะ Robux ผมหมดแล้ว ไม่มี Robux กันเสียดาย ไปครับเอาคุณวันไปเก็บในห้อง ฮ่า อะไรคุณแม่คุณอะไร โอ้แรงแรงแรง อะไรครั้งเดียวจำสแกนทุกครั้ง เอ่อ อะไรวะไปไปไปใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้ไปไปไป ไปนี่เถอะ ไปเอาคุณวันไปเก็บเถอะเอาคุณไปเก็บ ไปเก็บช่องไปเก็บช่อง เดือดร้อนเลยอะ โอเคไป ถ้าขยะแขยงฉันเป็นคน ที่นั่นได้เลย ไปไปเราไปเถอะ ไปตรวจสอบห้องนิรภัยเพื่อทดสอบภาพโอเคไปไป ไปไปไป ตรวจสอบนิรภัยเลย เชี่ยอะไร ไม่มีอะไร โอเคนอนดีกว่า นอน ทำไม บ่อน้ำ มากมายที่ที่ โอ้โห เหี้ยอะไรวะ กูซับมัน หยิบไม้ถูพื้นแล้วทำความสะอาดอีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อีก อีกแล้วเหรอ ไปไปไปทำความสะอาดดีกว่า กบได้ดีกว่ากบได้ดีกว่า เย้ย เฮ้ยตกใจตกใจ คุณเบสตกโอ้โห โอ้โห ไปเช็ดเลยเช็ดเลย ไป อ๋อ เดี๋ยวเราต้องไปหยิบไม้ถูพื้นก่อน ไม้ถูพื้นจี เฮ้ยหยิบข้ามกำแพงนี่ตรงนี้ตรงนี้หยิบข้ามกำแพงเลย อ่ะหยิบข้ามกำแพงไป ไปทำความสะอาด โอ้โหคราบอะไรวะเนี่ย พื้นเลือดนะเนี่ยพวกละ อุ้ย ต่อไปก็ เฮ้ยหายเลือดแล้วหายเลือดแล้ว เฮ้ยวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนเฮ้ยเราควรนอน พรุ่งนี้อ่าห้องนอนห้องนอนอยู่ไหนห้องนอน อ๋อนี่ไม่เกี่ยว โอเคไปไปเราไปห้องนอนดีกว่าห้องนอนอยู่นู่น ไปไปนอนเถอะ ไปนอนเร็ว คืนที่สอง
Ahoy. Good work last night.
อ๋อฮะ ทำงานได้ดีมากเมื่อคืนนี้
About the fish last night.
เออเกี่ยวกับปลาเมื่อคืนนี้เออ
I think the ship hit it.
ฉันคิดว่าเรือชนมันนะ เรือชนมันเหรอ
Not sure, could you check again?
ไม่ แน่ใจ
Thanks.
คุณสามารถตรวจสอบอีกครั้งได้ไหม หรือไม่ขอบคุณ ไปด้านหลังอีกแล้วเหรอ ต้องไปอีกแล้วเราจะไปประชนภัยอีกแล้ววะ คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวผมใช้ iPhone นะ iPhone ที่หลังแล้วกันนะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อละ อะไร คุณเบนคุณเบนคุณเบนวิ่ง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  เชี่ย โอเค
ไม่เห็นเลยลืม
เอาเดี๋ยวคุณคุณถือก่อนเดี๋ยวคุณถือไปคุณถือไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขออ่านหน่อย เอ่อ วิ เอ่อ ห้ามมองเป็ดหรือ ห้ามมองหรือ คว้าหนังสือจากชั้นหนังสือแล้ว ถอดรหัสโน้ตเอาแล้วไงคุณเบส ไป สั่น ฉันมาโอเคนะนะโอ้ยเสียงดังเกิน โอเค สอนอักษรอักษรอะไรวะ อักษรเมนูเมอร์ โอ้โห เชียละ
Get back to work.
กลับ พินิจกลับมาทำงาน
It ain't reading time.
มันยังไม่ถึงเวลาอ่านต่อไปต้องไปละทำงานต่อ ต้องกลับไปที่ห้องนิรภัย กองรักษาความปลอดภัยนี่ไงกองรักษาความอุ้ยโคตรแหลกเลย ไป กล่องไอติมฮะ กล่องไอติมด้วยนะ ฉันเก็บ พวกนี้ออกไปบางทีฉันจะเก็บอ่าไฟสักหน่อยสักอัน ใส่ชั้นวางในตู้แช่แข็งโอเคกันเราเก็บคุณเบสโอเคไปเราไปเก็บดีดีกว่าแถวนี้เวกแปลกโอ้ยเอาละเอาเอา อ้าว เชี่ยแหลกเลยแหลกแหลกเก็บแหลกเก็บแหลกเก็บแหลกไปไป ออกไป ออกไปจากที่นี่นี่เป็นคำเตือนออกไปนี่คือคำเตือน เชี่ยเปิดประตูให้กู แหลกโอ้โหเกมแหลกเลยเกมแหลกเลย ชิด คุณเบสเกิดอะไรขึ้น ไป The Blood The Note Eventing อะไร โน้ตทุกอย่างสมเหตุสมผล ไปห้องรักษาไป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 เอาคุณเบสไปเลยคุณเบสไป ติดต่อเจ้าที่ก่อน เอาโหแหลกแหลกมาหนึ่งขอขออยู่เฉยก่อน เฮ้ยกัปตัน ปัญหาใหญ่เอ่
What's up, Skipper?
อ มีอะไรเกิดอะไรขึ้นว่าไง กัปตัน เอ่อเอ่อ มีสัตว์ประหลาดที่ทะเลเอ่อ ออกไปหรือ
You're funny,
ตายแล้วว่าตาย
if we did that we would lose our money.
<laughs> ตลกนะเอ่อแบบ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 ทำเราถ้าเราเช่น สูญเสีย เงินของเรา
Get back to work or you're fired.
กลับไปทำงานหรือ ถูกไล่ออก ไม่ เราจะไม่ถูกไล่ออกนะครับฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าจะ เชี่ย ยิงกล้อง สัญญาณ เอ้า กล้องถล่ม กล้องพังไปแล้วอ่ะ ไปที่ห้องสัญญาณและ reset เราเตอร์ เอ่อ reset เราเตอร์เหรอ โอเค คุณไป reset เลยนะ พาไปเราไปด้วยกันดีกว่า สัญญาณขาดหายอ่ะ เป็นไรมาเนี่ย ป๊อปคอร์นก็เป็น สัญญาณก็เป็น เอาไป <sighs> ไอติม ไอ้คุณเบสได้ไอติมฟรีป่ะ ดูดิสิ ไอติมฟรี ฮะ เราก็มี อาร์ พี จี ด้วยว่ะ ไปไปนอนเถอะ คือที่สามทะเลกำลังซุ่มอยู่ ซุ่มมองเธออยู่นะจ๊ะ
I'm a little disappointed from last night.
ฉันผิดหวังเล็กน้อยจากเมื่อคืนนี้นะ
Never tell me to stop my ship.
เอออย่าบอกให้ฉันหยุดเรือของฉันสิ
Next time you're walking the plank.
กัปตันเปิดประตูดิวะ ครั้งต่อไปที่คุณกำลังเดินบนกระดาน เออ
Anyways, keep up the great work tonight.
ยังไงก็ตาม ทำต่อไปคืนนี้ก็ทำต่อ ไปเถอะ เชี่ยละ ไอติม พี เอ็น จี ไอติมที่กินไม่ได้ ไป หมดละ เฮ้ย ไปห้องนี้ก่อน เอ่อ ใครโทรมานะขนาดนี้ จะเป็นใครได้แล้วโทรศัพท์ดังขนาดนี้ไป แปดโทรศัพท์นี้ ฉันเกิดเกิดเร็ว จะตุ้มคุณแล้วพรุ่งนี้เรือจะจม สัตว์ฉันไป ไม้โปรดไม่ สายเกินไป ทุกคน วิว เตยอะไรวะ โอ้ไม่ตายแน่กินติมดีกว่า โอ้ไม่ฉันไม่สามารถบอกเจ้าหน้าที่ได้เลยว่าฉันต้องทำอะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วทำไมไม่บอกว่าเอ้ยทำไมเราต้องลาออกคือเราต้องลาออกใช่ไหมลาออกแล้วต้องทำงานนะ วางพัสดุพัสดุอะไรวะอยู่ไหนวะอะ เอ่อเอาห้องนี้ห้องนี้ อ่ะคนละตัวอันเลยมาเอานี้ให้ มันเป็น นี่เป็นอะไรอ่ะนี่เป็นเชือกปะ ไปเราได้เชือกแล้วเราก็เอาเชือกไปพัน สัญญาณอ๋อวางสัญญาณไว้ตรงนี้ เรียบร้อยไป ทดสอบสิ อุ้ยอะไรอ่ะ What สัญญาณเตือนภัยเขาอยู่ที่นี่ อยู่ไหนล่ะ โอเค ใช่ ไปที่สัญญาณเตือนในล็อบบี้โอ้โห ไปคุณเบสไปกันเถอะ หวัดดี โอ้ รอยเท้ามันมีอ๋ออะไรอะไรมีอะไร ไป หยิบ เฮ้ย เปิด ก็เปิดได้ ไป อะไรนะเขาเขียนอะไรบนกำแพง ไปที่ด้านหลัง ห้องตู้แช่ ห้องตู้แช่ มาดิ ตรวจสอบด้านหลังของเรือ กลับมา มา ฉันรออยู่นะ
แล้วอื้อ
อ๋อทุกแค่ซากป่า ไป หยิบไป ปักวิ่งแล้วไป สามปลาอีก เอ่อไงต่อ เออ อ้าว โอ้ไม่ วิ่ง เบสวิ่งตามมาวิ่งเต็กมาวิ่งตามมา ไป ชิบหายแล้วคุณเบสตาย ชิบหาย ไป คุณเบสล้ม ชิบหายแล้วไงคุณเบส เราจะไปต่อไหม วันดึกตั้งค่าตั้งค่าตั้งค่าวันดึก โอเคเรียบร้อย ไป ไป นอนเถอะไอ้เหี้ยไม่อยากอยู่แล้วคุณเบสดูคลิปนี้อยู่นะคืนที่สี่ เออคุณเบสจะอยู่ปะ คุณเบส คุณเบส คุณเบสยังอยู่ กะลาสี เริ่มใหม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวออกเลยเหรอจะเพิ่งดิ อ้าว
Your time is running out.
เชี่ย โอ้ไม่ ไม่มีเบสเออ แล้วมันจะมีแล้ว